สำหรับในขั้นตอนการถอดแบบหล่อและค้ำยันนะคะ การตรวจสอบแบบหล่อในขั้นตอนนี้ ก็จะต้องดูเรื่องของการถอดแบบหล่อ และค้ำยันเนี่ย เวลาเมื่อไหร่เราถึงจะถอดได้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือว่าเมื่อแบบหล่อและค้ำยันนั้นเนี่ย สามารถหมายถึงว่าโครงสร้างส่วนนั้นเนี่ยสามารถรับน้ำหนักที่เกิดขึ้น บนโครงสร้างนั้นได้ นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะมันรับแรงได้ตามการออกแบบเท่านั้น อย่างที่อาจารย์บอก เอ่อ เวลาเราก่อสร้างอาจจะมี ส่วนอื่นอยู่บนนั้นอีก เช่น ต้องรับน้ำหนักของไม้แบบคอนกรีตค้ำยันของชั้นที่สูงขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะถอดแบบหล่อและค้ำยันได้ต่อเมื่อโครงสร้างนั้นเนี่ยสามารถรับน้ำหนักที่อยู่บนตัวโครงสร้างนั้นในขณะก่อสร้างได้ทั้งหมดนะคะ ในกรณีที่ จำเป็นที่จะต้องถอดแบบหล่อออกไปใช้ เนื่องจากว่าการก่อตัวของคอนกรีตเนี่ย เสร็จสิ้นแล้วนะคะ สามารถคงตัวแล้ว เราก็สามารถถอดแบบหล่อบางส่วนออกไปได้นะคะ ในขณะเดียวกันหากมันยังต้องรับน้ำหนักมาก ไม่สามารถยืนอยู่ด้วยด้วยตัวของมันเองได้ เราอาจจะต้องทำการค้ำยันซ้ำกลับเข้าไปนะคะ เมื่อถอดแบบหล่อและค้ำยันแล้วนะคะ เราจะต้องมาตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของโครงสร้างนะคะ เวลาที่ถอดแบบหล่อเนี่ยค่ะ ผู้ควบคุมงานควรจะอยู่ด้วยตลอดนะคะ ไม่ควรจะปล่อยให้ผู้รับเหมาถอดแบบเองนะคะ ผู้ควบคุมงานควรจะตรวจหาความบกพร่องนะคะ ว่ามากหรือน้อยเพียงใด ถ้าเป็น ความบกพร่องเล็กๆน้อยๆ เช่นมีรูพรุนหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะ พิจารณาได้ ในกรณีที่เกิดโพรง คือเนื้อคอนกรีตไม่เต็มเนี่ย อาจจะต้องแจ้งวิศวกร ผู้ออกแบบให้มาดูแลแก้ไขปัญหานะคะ นอกเหนือจากสภาพของคอนกรีตไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย เรื่องของขนาดของตัว แบบหล่อนะคะ เนื่องจากที่อาจารย์ แจ้งให้ทราบแล้วว่าเวลาเราเทคอนกรีตมันมีแรงมากระทำนะคะ ทั้งน้ำหนักคอนกรีต ทั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบหล่อเนี่ยเกิดความคลาดเคลื่อนหรือปิดรูปหรืออะไรไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของโครงสร้างที่หล่อเสร็จแล้วนะคะ ให้มีความคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกินกว่าความคลาดเคลื่อนตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้นะคะ ตารางตัวนี้นะคะก็จะแสดงค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ที่ยอมให้ของแบบหล่อต่างๆสำหรับอาคารนะคะ ตารางพวกนี้ค่ะก็จะอยู่ในมาตรฐานต่างๆของเช่นมาตรฐานของวสธ.นะคะมาตรฐานของกรมโยธา สองตัวส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายกันหรืออาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันเลยก็ได้นะคะแต่บางครั้งก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากกันหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่เท่ากันเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะก็อยู่ที่ว่า ทาง โครงการของเราโครงการก่อสร้างของเราเนี่ยในแบบรูปรายการเน้นอะไรนะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นของเอกชนก็ จะกำหนดมาตรฐานบสธ.มาตรฐานนานาชาตินะคะแต่ถ้าเป็นของราชการก็มักจะกำหนด มาตรฐานของกรมโยธานะคะ การควบคุมคุณภาพงานแบบหล่อแล้วก็งานวิบัติของแบบหล่อจะเป็น เรื่องส่วนของสุดท้ายของงานแบบหล่อแล้วนะคะ สำหรับการควบคุมคุณภาพงานแบบหล่อนะเช่นเดียวกับ งาน บริหารจัดการทั่วไปนะคะการควบคุมคุณภาพก็จะต้องมีการวางแผนนะคะว่าเราจะควบคุมคุณภาพในส่วนของแบบหล่อเนี่ยอย่างไรนะคะ กำหนดมาตรฐานวิธีการทำงานนะคะแบบหล่อว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ เราก็ต้องมีระบบการควบคุมและก็การตรวจสอบที่ดีนะคะ ถ้าเรากำหนด วางแผนต่างๆแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ผู้รับเหมาเนี่ย มีส่วนร่วมแล้วก็ดำเนินการไปกับเราด้วยนะคะ เวลาที่เราวางแผนงานควบคุมคุณภาพ ก็ทำควรจะทำร่วมกับผู้ผู้รับจ้างนะคะแล้วก็ มาตรฐานวิธีการทำงานเนี่ย แจ้งให้ทราบกันเพื่อจะได้ดำเนินการตาม เราเป็นคนตรวจเราจะตรวจตามมาตรฐานวิธีการทำงานนี้ เขาเป็นผู้ดำเนินการก็ให้เขาดำเนินการตามนี้นะคะก็จะทำให้ทั้งผู้ทำแล้วก็ผู้ตรวจพูดในสิ่งเดียวกันนะคะ เราเราก็จะได้ไม่เสียเวลามากนะคะไม่จำเป็นจะต้อง รื้อสิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานออกนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราพูดคุยหรือตกลงกันก่อนเนี่ยมันจะทำให้การทำงานราบรื่นขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเราจะต้องมีระบบการควบคุมและการตรวจสอบที่ดีนะคะการกำหนดขั้นตอนการทำงานและมาตรฐานการก่อสร้างและการตรวจสอบเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราจะตรวจสอบอย่างไร เราควรจะวางระบบนะคะว่า เราจะตรวจสอบอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมักจะตรวจสอบจุดสำคัญสำคัญควรจะ ทำการตรวจสอบก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไปนะคะเช่นสมมุติว่า กำหนดประเภทและช่วงเวลาของงานที่ต้องเสนอเพื่อการตรวจสอบก่อนการดำเนินงานต่อไป เช่น ก่อนการเทคอนกรีต จะต้องมีการตรวจสอบ หรือว่าก่อนอพอทำ แบบขยายจริงของแบบหล่อจะต้องนำเสนอเพื่ออนุมัติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรากำหนดขั้นตอนทีละช่วงทีละช่วงว่าช่วงไหนบ้างที่เขาจะต้องขออนุมัติก่อนนะคะ วัสดุแบบหล่อจะต้องขออนุมัติก่อนที่จะนำมาใช้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันจะทำให้ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาด แล้วทำเป็นขั้นเป็นตอนไป เมื่อ process ถูกต้องนะคะ ผลลัพธ์ก็น่าจะออกมาดีนะคะ เครื่องมือที่เราใช้นะคะในการที่จะดำเนินการตาม ขั้นตอนการทำงานแล้วก็ระบบตรวจสอบของเราเนี่ย แบบฟอร์มรายการตรวจสอบหรือว่า checklist เนี่ย เป็นเครื่องมือที่ง่าย แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญช่วยได้มากนะคะ ไม่หลงลืมเพราะว่าเราทำ checklist ตรวจสอบถูกไหมคะเวลาที่ขั้นตอนต่างๆเราก็จะตรวจสอบอะไรบ้างเราก็ใส่ไปในแบบฟอร์มนะคะมีการกรอกรายละเอียดแล้วก็มีผู้ตรวจมีผู้เสนอนะคะมีวันที่นะคะ ตรวจอะไรแล้วก็ผลการตรวจเป็นอย่างไร ให้แก้ไขส่วนไหนบ้างนะคะแก้ไขแล้วผ่านไหมนะคะ อนุมัติหรือไม่อนุมัติอยู่ในแบบฟอร์มนั้นได้นะคะแบบฟอร์มนี้สามารถออกแบบได้นะคะตัวอย่างที่อยู่ในเอกสารชุดวิชาเป็นตัวอย่างที่ใช้อยู่ใน สถานที่ก่อสร้างจริงแต่เราไม่จำเป็นต้องยึดแบบฟอร์มนั้นนะคะเราสามารถออกแบบแบบฟอร์มให้เหมาะสมกับ ระบบการตรวจสอบของเราได้นะคะนอกจากตัว checklist หรือแบบฟอร์มต่างๆเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราตรวจสอบควบคุมคุณภาพได้อย่างแม่นยำไม่คลาดเคลื่อน ตกหล่นรายการใดรายการหนึ่งแล้วทำได้อย่างเป็นขั้นตอนแล้วเนี่ยนะคะ ตัวแบบฟอร์มตัวนี้ยังเป็นเอกสารหลักฐาน ที่ใช้ในการตรวจสอบ ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นหรือเกิดอะไรก็ตามเนี่ยนะคะตัวนี้จะเป็นเอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานได้ว่ามีการตรวจสอบมีขั้นตอนในการวางแผนอย่างไรนะคะขั้นตอนนี้ส่วนนี้ก่อนเทได้มีการตรวจสอบ แบบหล่อเหล็กเสริมอะไรแล้ว แล้วก็มีใครเป็นคนตรวจสอบอย่างนี้เป็นต้นเมื่อวันที่เท่าไหร่คือเป็นเอกสารหลักฐานได้เป็นอย่างดีค่ะ นะคะการควบคุมคุณภาพงานแบบหล่อคอนกรีตเนี่ย ถ้าเราทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะแล้วก็กำหนดมาตรฐานกำหนดขั้นตอนการทำงานขั้นตอนการอนุมัติอย่างชัดเจนแล้วก็ในจุดสำคัญสำคัญที่ไม่ควรไม่ไม่ควรจะเกิดความผิดพลาดเนี่ยนะคะก็จะทำให้งานคอนกรีตของเราเนี่ย มีการประกันคุณภาพว่าสามารถออกมาได้ เรียบร้อยสวยงามและมีคุณภาพดีตามที่เราต้องการค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะ อาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะคะ ในหนังสือมีนะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มตรวจสอบแบบหล่อแบบฟอร์มขออนุมัติเทคอนกรีตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเราจะพูดเรื่องการวิบัติของแบบหล่อนะคะตัวนี้จะเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้กับแบบหล่อนะคะ ปกติแบบหล่อถ้าวิบัติเกิดแรงมากระทำเนี่ยอาจจะเกิดการเสียรูปเกิดการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยก็คือ เวลาที่แบบหล่อ เวลาทำงานแล้ววิบัติ เกิดผู้เสียชีวิตนะคะเกิดผู้บาดเจ็บตัวนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะทราบสาเหตุของมันเพื่อที่เราจะได้ เฝ้าระวังนะคะไม่ให้เกิดในสถานที่ก่อสร้างของเรานะคะสาเหตุของการวิบัติในการทำงานแบบหล่อ อันดับแรกๆเลยก็คือการค้ำยันไม่แข็งแรงนะคะการค้ำยันปกติแล้วเนี่ย ค้ำยันในแนวดิ่งแล้วเนี่ยไม่พอจะต้องมีการค้ำยัน ตามแนวเฉียงด้วยที่เรียกว่า bracing นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยการยึดโยงที่สูงเกินไปชะลูดเกินไปอาจจะเกิดการโก่งตัวของโครงสร้างตัวค้ำยันนั้นนะคะ bracing ไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของการวิบัติได้นะคะหรือการใช้ค้ำยันที่มีสภาพไม่เหมาะสมนะคะคือเป็นค้ำยัน ที่อาจจะสมมติค้ำยันเหล็กเงี้ยอาจจะผุหรือว่าอุปกรณ์ไม่ครบนะคะไม่สามารถถ่ายแรงได้สมบูรณ์นะคะหรือฐานรากรองรับค้ำยันมีการทรุดตัวนะคะตัวนี้เวลาที่เราตรวจครั้งแรกอาจจะไม่ทรุดตัวนะคะ อาจจะเกิดสมมุติว่าโดยทั่วๆไปนะคะมักจะเวลาที่นักศึกษาอ่านหนังสือพิมพ์อาจจะเคยเจอ เวลาที่แบบหล่อค้ำค้ำยันของแบบหล่อ ทรุดตัวเนี่ยมักจะเกิด หลังเหตุการณ์บางอย่างเช่นมีพายุเข้านะคะมีฝนตกหนักเวลามีแรงมากระทำหรือมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นโดนลมแรงๆนะคะหรือเอ่อเกิดน้ำขังนะคะหรือดินชื้น ดินบางชนิดเนี่ย เวลาที่แห้งเนี่ยแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าพอเปียกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเละ ไม่ไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะคะฉะนั้นเราต้องเอ่อเมื่อมีสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะต้องดูนะคะบางครั้งอาจจะเกิดจากที่เราล้างแบบรอเองด้วยซ้ำนะคะน้ำลงมาแล้วมันทำให้ตัวฐานรากรองรับค้ำยันเนี่ย มันมันทรุดตัวได้นะคะอีกอันนึงที่เป็น สาเหตุหลักหนึ่งนะคะก็คือการดัดแปลงแบบหล่อค้ำยัน นั่งร้านหรืออุปกรณ์สำเร็จรูปต่างๆนะคะ เอามาดัดแปลงไม่ได้ใช้ตามเขานะคะตัวน็อตตัว สลักหายไปก็เอาเหล็กเสริมแหย่เข้าไปแทนอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่สามารถรับแรงได้ตามที่ที่ทางผู้ออกแบบได้ออกแบบไว้นะคะ หรือใช้อุปกรณ์ที่ทำขึ้นเองอุปกรณ์ที่ทำขึ้นเองเนี่ยมันจะไม่มีค่าแรงที่หมายถึงว่าตารางการรับแรงที่ที่ผู้ ออกแบบเขาออกแบบมาแล้วได้เทสได้ได้มีการทดสอบมาหลายรอบแล้วหมายว่าจนจนกระทั่งสามารถผลิตออกมาเป็น วัสดุที่ขายในท้องตลาดได้เนี่ยจะต้องมีการทดสอบมีการ พัฒนา อย่างอย่าง มากมายนะคะแต่ถ้าเราทำเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่สามารถรับแรงได้เท่าเขา ในขณะที่ใช้ เหล็กหรือใช้อุปกรณ์หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยนะคะอาจจะไม่สามารถรับแรงได้เท่ากันนะอีกอันนึงก็คือการยึดส่วนต่างๆของโครงสร้างเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ ยึดไว้ละหลวมไม่แข็งแรงนะคะอีกอันนึงก็คือการ บรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดนะคะอย่างที่อาจารย์เคยแจ้ง ถ้าเราเทคอนกรีตโดยอัตราที่เร็วเกินไปเกลี่ยไม่ทันคอนกรีตไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งมากจนเกินไปมันก็สามารถทำให้เกิดการ บรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดได้นะคะ ดังนั้นอัตราการเทคอนกรีตการ กระจาย พื้นที่ที่เทนะคะเป็นส่วนสำคัญแล้วจำนวนคนจำนวนอุปกรณ์ที่อยู่บนแบบหล่อก็ควรจะก็ควรจะมีการจำกัดตามการออกแบบคือเวลาที่เรา ทำการคำนวณเนี่ยค่ะเราก็จะกำหนดว่าน้ำหนักบรรทุกบนแบบหล่อมีเท่าไหร่นะคะเวลาที่เราตรวจงานเราก็ควรจะดูให้มันไม่เกินนั้นอาจารย์เคยเห็นบางบางไซต์นะคะมีอยู่ในไซต์กี่คนก็ขึ้นไปอยู่บนแบบหล่อกันหมดเลยนะคะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างตัวนี้มันไม่ได้ผลดีนะคะมันอาจจะเป็นผลเสียกับเราก็ได้ถ้าน้ำหนักบรรทุกมันเกินพิกัดขึ้นมานะคะก็อาจจะเกิดการวิบัติถล่มลงมาได้นะคะฉะนั้นต้อง condition ในการที่ผู้ออกแบบออกแบบแบบหล่อค่ะก็นำมาใช้เป็นตัวการที่ใช้ตอนตรวจงานด้วยนะคะว่าไม่ให้เกินตามที่เขาได้รับได้ได้ออกแบบมานะคะเทคอนกรีตด้วยอัตราเร็วเกินไปอย่างที่บอกนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดแรงดันด้านข้างสูงเกินไป แบบหล่อแบะออกมาได้นะคะหรืออาจเกิด การบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดได้ถ้ามันไปกองอยู่เป็นที่ที่เดียวนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการขาดขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ บางครั้งเนี่ย ทางคนงาน อาจจะมีความรู้ไม่เพียงพอ บางครั้งเราจะต้องควบคุมตั้งกฎเกณฑ์บางอย่างค้ำยันเนี่ยค่ะบางครั้งเคยเห็น เขาต้องการขน วัสดุผ่านไปนะคะเขาก็เลื่อน ตัว bracing ออกอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเราไม่ดูแลไม่มีกฎเกณฑ์ แจ้งเขาว่า ถ้าแบบหล่อติดตั้งแล้วห้ามถอด หรือเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดอย่างนี้นะคะมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะค้ำยันหรือการถอดแบบในจุดที่ยังไม่ควรถอดนะคะเนื่องจากขาด ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างก็อาจจะก่อให้เกิดความวิบัติได้เช่นกันนะคะอย่างเช่น ส่วนคาโนปีพื้น พื้นยื่นของด้านหน้าของ อาคารตึกแถวอย่างนี้เป็นต้นค่ะเจอเป็นประจำนะคะก็คือเนื่องจากว่าคานยื่นกันศาสตร์ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีคานวิ่งเข้าไปข้างในบางครั้งนะหรือยังไม่ได้หล่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันอยู่ในระดับที่ไม่ได้ตรงกับคานพื้นข้างบนนะ ถ้าเราถอดแบบหล่อโดยที่ ยังยังไม่สามารถรับแรงได้มันก็จะอาจจะวิบัติได้นะคะตัวนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ ใส่ใจศึกษากรณีศึกษานะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดกับเรานะคะเวลาที่เกิดการวิบัตินะคะ ครั้งใหญ่ใน ในการก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้ววิศวกรรมสถานนะคะจะหรือสภาวิศวกรเนี่ยจะเข้าไปดูแลเสร็จแล้วก็จะทำเป็นเหมือนเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นบทความนะคะแจ้งสาเหตุหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ การศึกษา ตามไป ดูติดตามข่าวดูผล ทราบสาเหตุเพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ เป็นแนวทางปฏิบัติว่าเราจะต้องไม่ทำในลักษณะนั้นนะคะ สิ่งที่ควรระวังเท่าที่สังเกตนะคะเช่นอาคารที่เป็นฮอลล์สูงนะคะแล้วก็เทคอนกรีตข้างบน ตัวนี้ค่ะการค้ำยันเนี่ยจะสูงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นมันจะมี การ โค้งโก่งของของตัวโครงสร้างนะคะสูงเกินไปมักจะ เกิดปัญหาเวลาเทพื้นข้างบนนะคะเป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยตัวของเราเองนะคะ สำหรับ วันนี้ก็คงจบเนื้อหาของหน่วยที่หกงานแบบหล่อคอนกรีตเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ